นั่งเล่นใต้ร่มพุทราค่ะ มาดูพุทราติดลูกหรือยังเนาะ มาดูพุทราจ้า เดี๋ยวเช้าเลย เหลือทุเรียนแค่2ต้นนะคะ เหลือทุเรียนแค่2ต้นค่ะ ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้น แดดก็ร้อนนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ เราจะมาขุดดินกระถางนี้ออก ที่กำลังจะใหญ่จะโตนะคะ แต่อันนี้ยอดก็เหี่ยวแห้งเลยค่ะ โดนไฟยายปณีเผาไฟวันนั้นเนาะ มันก็เลยมาโดนค่ะ วันก็เหี่ยวค่ะ รดน้ำทุกวันก็เหี่ยวเนาะ ไม่สดชื่นเลย วันนี้ก็เผาไฟตรงนี้ค่ะไกลนะคะ แต่ก็โดนไปถึงทุเรียนค่ะ ตายไปซีกต้นนะคะ ตายไปซีกต้นค่ะ ทางดอกไม้ดีไหมเอ่ย วันนี้ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ เอาขี้หมูฟันแล้วให้มันรัดขึ้นใหม่ค่ะ ให้มันรัดขึ้นใหม่เนาะ มีมะเขือ มีดอกไม้ ยายปณีจะย้ายกระถาง วันนี้ก็เผาไฟตรงนี้ค่ะไกลนะคะ แต่ก็โดนไปถึงทุเรียนค่ะ ตายไปซีกต้นนะคะ ตายไปซีกต้นค่ะ ค่ะเอาขี้หมูมาใส่นะคะ ยายปณีใส่ปุ๋ยคอกค่ะไม่ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใส่สารเคมีค่ะ เราจะมาขุดดินกระถางนี้ออก เด็กนี้ก็มานั่งเล่นใต้ร่มพุทรานะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะ แดดกำลังร้อนเนาะ วันนี้ก็เผาไฟตรงนี้ค่ะไกลนะคะ แต่ก็โดนไปถึงทุเรียนค่ะ ตายไปซีกต้นนะคะ ตายไปซีกต้นค่ะ แดดก็ร้อนนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ เราจะมาขุดดินกระถางนี้ออก เด็กนี้ก็มานั่งเล่นใต้ร่มพุทรานะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะ แดดกำลังร้อนเนาะ ไม่ได้ ทุเรียนตายไปครึ่งซีก วันนั้นเผาทุเรียนตายนะคะ ทีนี้ก็ไม่อยากเผาเลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ พี่น้องไม่ได้ ทุเรียนตายไปครึ่งซีก วันนั้นเผาทุเรียนตายนะคะ ทีนี้ก็ไม่อยากเผาเลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ พี่น้องติดแล้วนะคะ มี3-4ลูกค่ะ มี3-4ลูกด้วยกันนะคะ มีฟันแล้วให้มันรัดขึ้นใหม่ค่ะ ให้มันรัดขึ้นใหม่เนาะ มีมะเขือมีดอกไม้ยายปณีจะย้ายกระถาง วันนี้ก็เผาไฟตรงนี้ค่ะไกลนะคะแต่ก็โดนไปถึงทุเรียนค่ะตายไปซีกต้นนะคะ ตายไปซีกต้นค่ะ ติดแล้วนะคะมี3-4ลูกค่ะ มี3-4ลูกด้วยกันนะคะทางดอกไม้ดีไหมเอ่ย วันนี้ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะเอาขี้หมู นี่ก็เป็นมะเขือค่ะเป็นมะเขือเนาะ มะเขือ เดี๋ยวเป็นที่กำลังจะใหญ่จะโตนะคะแต่อันนี้ยอดก็เหี่ยวแห้งเลยค่ะโดนไฟยายปณีเผาไฟวันนั้นเนาะ มันก็เลยมาโดนค่ะ ไม่ได้ ทุเรียนตายไปครึ่งซีก วันนั้นเผาทุเรียนตายนะคะนี่ก็ไม่อยากเผาเลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้อง รดน้ำทุกวันค่ะนี่ก็รดตั้งแต่เช้านะคะ มาดูลูกมันว่าติดหรือยังหลายวันแล้วเนาะ ได้ดูติดแล้วค่ะที่กำลังจะใหญ่จะโตนะคะแต่อันนี้ยอดก็เหี่ยวแห้งเลยค่ะโดนไฟยายปณีเผาไฟวันนั้นเนาะ มันก็เลยมาโดนค่ะ แดดก็ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้เจตนาสักหน่อยนะ มันบังเอิญไปโดน แดดก็ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยค่ะวันก็เหี่ยวค่ะรดน้ำทุกวันก็เหี่ยวเนาะ ไม่สดชื่นเลย นี่ก็เป็นมะเขือค่ะเป็นมะเขือเนาะ มะเขือ เดี๋ยวเป็นนี้ก็ปลูกมะม่วงด้วยค่ะปลูกมะม่วงด้วยเนาะ ถึงเวลาก็เตรียม รดน้ำทุกวันค่ะนี่ก็รดตั้งแต่เช้านะคะ มาดูลูกมันว่าติดหรือยังหลายวันแล้วเนาะ ได้ดูติดแล้วค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้เจตนาสักหน่อยนะ มันบังเอิญไปโดน เสียดายมากๆเลยค่ะเสียดายมากๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้เจตนาสักหน่อยนะ มันบังเอิญไปโดน เราจะมาขุดดินกระถางนี้ออก ที่กำลังจะใหญ่จะโตนะคะแต่อันนี้ยอดก็เหี่ยวแห้งเลยค่ะโดนไฟยายปณีเผาไฟวันนั้นเนาะ มันก็เลยมาโดนค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะเสียดายมากๆนะคะไม่ได้ ทุเรียนตายไปครึ่งซีก วันนั้นเผาทุเรียนตายนะคะนี่ก็ไม่อยากเผาเลยค่ะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้อง เด็กนี้ก็มานั่งเล่นใต้ร่มพุทรานะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะแดดกำลังร้อนเนาะ เสียดายมากๆเลยค่ะเสียดายมากๆนะคะมีฟันแล้วให้มันรัดขึ้นใหม่ค่ะ ให้มันรัดขึ้นใหม่เนาะ มีมะเขือมีดอกไม้ยายปณีจะย้ายกระถาง นั่งเล่นใต้ร่มพุทราค่ะมาดูพุทราติดลูกหรือยังเนาะ มาดูพุทราจ้า นี่ก็เป็นมะเขือค่ะเป็นมะเขือเนาะ มะเขือ เดี๋ยวเป็น แบบนี้ก็มานั่งเล่นใต้ร่มพุทรานะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะแดดกำลังร้อนเนาะ เราจะมาขุดดินกระถางนี้ออก ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้เจตนาสักหน่อยนะ มันบังเอิญไปโดน เดี๋ยวเช้าเลย เหลือทุเรียนแค่2ต้นนะคะเหลือทุเรียนแค่2ต้นค่ะ ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้น แบบนี้ก็มานั่งเล่นใต้ร่มพุทรานะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะแดดกำลังร้อนเนาะ แดดก็ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยค่ะ แดดก็ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้เจตนาสักหน่อยนะ มันบังเอิญไปโดน รดน้ำทุกวันค่ะนี่ก็รดตั้งแต่เช้านะคะ มาดูลูกมันว่าติดหรือยังหลายวันแล้วเนาะ ได้ดูติดแล้วค่ะค่ะเอาขี้หมูมาใส่นะคะ ยายปณีใส่ปุ๋ยคอกกับไม่ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใส่สารเคมีค่ะ แล้วไปทำที่ เผาขยะเนาะ ตรงนี้เผาไม่ติดแล้วนะคะ มี3-4ลูกค่ะ มี3-4ลูกด้วยกันนะคะ ผ้าเอาขี้หมูมาใส่นะคะ ยายปณีใส่ปุ๋ยคอกกับไม่ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใส่สารเคมีค่ะ ทางดอกไม้ดีไหมเอ่ย วันนี้ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ เอาขี้หมู เอาขี้หมูมาใส่นะคะ ยายปณีใส่ปุ๋ยคอกกับไม่ใส่สารเคมีนะคะ ไม่ใส่สารเคมีค่ะ แดดก็ร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยค่ะทางดอกไม้ดีไหมเอ่ย วันนี้ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ